สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว Let's go! สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Faces in the Crowd เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่บังเอิญไปเจอเหตุฆาตกรรม เธอหนีคนร้ายจนตกสะพานไป พอฟื้นขึ้นมา เธอก็มีอาการจำใบหน้าของใครไม่ได้เลยจำไม่ได้แม้แต่ใบหน้าของตัวเอง แล้วเธอจะเป็นพยานปากเอกของคดีนี้ได้ยังไง จะช่วยตำรวจตามจับฆาตกรคนนี้ได้หรือเปล่า และใครคือฆาตกรตัวจริงกันแน่ ลองเดากันดูนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจบอทเทรดคริปโต บอทเทรดมืออาชีพ ใช้งานได้กับ Exchange ชั้นนำทั่วโลก เทรดได้หลายสกุลเงินตลอด 24 ชั่วโมง มีการส่งข้อมูลแจ้งทางไลน์สามารถฝากถอนเหรียญได้เองเป็นกลยุทธ์ในการบริหารความเสี่ยง ทำกำไรในส่วนต่างราคา และเพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาว ช่วงนี้มี demo ทดลองใช้นะครับ บอกว่ามาจากช่องเล่าหนังสตูดิโอได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 3% หนังเปิดเรื่องมาที่แอนนา เธอพักอาศัยอยู่กับไบรท์แฟนหนุ่มที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ ในตอนเช้าระหว่างที่เธอนั่งรถไฟฟ้าไปทำงาน เธอก็ตรวจเช็คดวงผ่านทางมือถือ ซึ่งมันก็บอกว่าดวงของเธอในวันนี้จะได้พบกับบุรุษลึกลับ และอาจนำพาไปสู่เรื่องราวตื่นเต้น แต่แอนนาก็ไม่ได้สนใจอะไรมันมากนัก ซึ่งเธอก็ไม่รู้เลยว่าโชคชะตาของเธอกำลังจะเป็นไปตามคำพยากรณ์นั้น เพราะว่าในคืนนั้นแอนนาได้ไปเที่ยวผับกับจีน่าและฟรานซิสเพื่อนสนิทของเธอ หลังจากออกจากผับมาแล้ว ตอนเธอกำลังเดินกลับบ้าน เธอเห็นชายคนหนึ่งกำลังนัวเนียผู้หญิงอยู่แถวๆข้างทาง แต่พอเธอเดินผ่านไปเพียงไม่กี่ก้าว เธอก็ได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงคนนั้นดังขึ้น แอนนาหันกลับไปดูก็เห็นว่าหญิงสาวคนนั้นถูกชายที่กำลังนัวเนียอยู่ ใช้มีดปาดคอจนเสียชีวิต เธอตกใจมากพยายามจะวิ่งหนี แต่เสียงโทรศัพท์ของเธอก็เกิดดังขึ้นมาทำให้ฆาตกรรู้ตัวแอนนารีบวิ่งหนีสุดชีวิตเพื่อเอาตัวรอด แต่เธอก็โชคร้ายไปสะดุดหกล้ม จนเธอตกลงมาจากสะพาน หัวไปฟาดกับเหล็ก และตกลงไปสู่แม่น้ำเบื้องล่าง ตอนที่หัวของเธอกระแทกกับเหล็กนะครับ มันทำให้สายตาของเธอพร่ามัว จนมองไม่เห็นหน้าตาของคนร้าย แต่ว่าเธอก็ยังโชคดีที่มีชายเร่ร่อนแถวๆนั้น ได้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ แล้วพอแอนนาตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่ในโรงพยาบาล ไบรท์กับเพื่อนอีก2คนก็ยืนอยู่ที่ปลายเตียง แต่เธอกลับจำพวกเขาไม่ได้เลย หมอบอกว่าเธอสลบไปอาทิตย์กว่าๆแล้ว และเธอก็บอกกับหมอว่าไบรท์ไม่ใช่สามีของเธอด้วย อาการของแอนนาในตอนนี้ก็คือ เธอไม่สามารถจำใบหน้าของใครได้เลย ไม่แม้กระทั่งใบหน้าของตัวเองในกระจกด้วยซ้ำไป ต่อมาหมอก็ได้เรียกทั้งไบรท์และแอนนาไปพบกันเพื่อบอกว่าแอนนาน่ะเป็นโรคโบโนแพกโนเซียซึ่งเป็นโรคที่ประหลาดอาการของโรคมันจะทำให้คนไข้ลืมใบหน้าของผู้คนที่พบเจอไม่เว้นแม้แต่ใบหน้าของตัวเองคนใกล้ชิดหรือใบหน้าของคนในครอบครัวก็ตามจากนั้นไบรท์ก็ได้พาแอนนามาที่สถานีตำรวจนักสืบแซมที่เป็นคนทำคดีนี้ก็บอกว่าสิ่งของของแอนนาที่เหลืออยู่มีแค่กำไลข้อมือเพียงอย่างเดียวส่วนกระเป๋าถือและโทรศัพท์ของเธอมันได้หายไปหมดแล้วแต่ว่าแอนนาก็มั่นใจนะครับว่ามือถือของเธอไม่ได้ตกลงไปในน้ำพร้อมกับเธอด้วยทางตำรวจก็ยังบอกว่าฆาตกรรายนี้เป็นฆาตกรชื่อดังที่ยังไม่มีใครตามจับมันได้มันจะฆ่าแล้วก็ข่มขืนผู้หญิงและชอบร้องไห้ใส่ร่างของเหยื่อมันก็เลยได้ฉายาว่าแจ็คเจ้าน้ำตาและทางนักสืบแซมก็ต้องการให้แอนนาช่วยตามจับคนร้ายเธอเลยบอกกับเขาไปว่าเธอจำหน้าใครไม่ได้เลยต่อให้คนร้ายมาปรากฏตัวตรงหน้าเธอก็จำเขาไม่ได้อยู่ดีมันก็เลยทำให้นักสืบแซมกดดันเป็นอย่างมากนะครับเขาก็เลยเข้าไปปรึกษากับแบนยอนเพื่อนตำรวจของเขาแบนยอนก็บอกว่าแอนนาน่ะคือความหวังเดียวของเราที่มีอยู่ในตอนนี้แต่ก็ดันจำหน้าคนร้ายไม่ได้และจากการตรวจ DNA จากคราบน้ำตาของคนร้ายมันก็ไม่เหมือนกันเลยสักครั้งและแบนยอนก็บอกว่าเขาได้ไปหาชายเร่ร่อนที่ช่วยชีวิตแอนนามาแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้อะไรคืบหน้าเลยเหมือนกันและตอนนี้เรื่องของแอนนาก็กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งไปแล้วต่อมาไม่นานชายเร่ร่อนที่ช่วยชีวิตแอนนาเอาไว้ก็ได้ถูกฆ่าปิดปากทางด้านแอนนาเธอก็ได้เดินทางไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทเธอต้องการรักษาโรคนี้ให้หายซึ่งหมอก็พยายามบอกเธออ้อมๆว่าเธออาจจะต้องเป็นโรคนี้ไปตลอดชีวิตและเธอก็ควรจะปรับตัวให้เข้ากันกับโรคนี้ให้ได้จากนั้นไม่นานแอนนาก็ได้กลับไปสอนหนังสือที่โรงเรียนในวันนั้นเธอเห็นชายคนหนึ่งมาซุ่มแอบมองเธอทำให้เธอเกิดอาการผวาและการทำงานของเธอก็ไม่ได้ประสิทธิภาพเหมือนเดิมทำให้เธอถูกผู้อำนวยการเรียกไปพบเขาบอกให้เธอพักงานชั่วคราวเพราะตอนนี้เธอไม่สามารถทำงานได้เหมือนเดิมแถมยังต้องคอยระวังเจ้าฆาตกรที่จะมาตามล่าเธออีกและตอนที่กำลังนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านนะครับจังหวะนั้นเองก็มีผู้โดยสารคนหนึ่งลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วก็ลงรถไฟไปแอนนาก็เห็นว่ากระเป๋าถือของเธอตั้งอยู่บนเก้าอี้ตัวนั้นเธอตกใจมากรีบโทรหานักสืบแซมทันทีเธอบอกว่าวันนี้ที่โรงเรียนมีคนคอยแอบดูเธอและตอนนี้เธอคิดว่าฆาตกรมันต้องอยู่บนรถไฟขบวนนี้อย่างแน่นอนแซมก็บอกกับเธอว่าไม่ให้เธอลงจากรถไฟเป็นอันขาดแต่ให้ไปยืนรวมกับผู้โดยสารคนอื่นเอาไว้แล้วตอนนั้นเองแอนนาก็เห็นชายคนหนึ่งนะครับกำลังมองแล้วก็เดินมาหาเธอเธอรีบหนีไปยังโบกี้อื่นแล้วก็ได้กดสัญญาณหยุดรถไฟแต่ปรากฏว่าชายคนนั้นก็คือพ่อของเธอนั่นเองแอนนานั้นเครียดมากเธอร้องไห้ออกมา และแทบจะเป็นบ้าแล้วในตอนนี้ นั่นก็เลยทำให้วันต่อมาแอนนาก็ได้เข้ามาพบหมออีกครั้งเพื่อพูดคุยกัน และก็พยายามจะรักษาอาการของเธอให้ได้ หมอก็แนะนำว่าถ้าเธอไม่สามารถจำหน้าของใครได้ ก็ให้จำลักษณะเด่นอื่นๆของคนคนนั้นไว้ ไม่ว่าจะเป็นท่าเดิน หรือเอกลักษณ์อย่างอื่นนอกเหนือจากใบหน้าให้ได้เพียงเท่านี้ เธอก็จะสามารถแยกได้แล้วว่าใครเป็นใครแอนนาก็เลยกลับมาทดลองกับไบรท์แฟนของเธอนะครับ เธอวาดรูปเน็กไทของเขาพร้อมกับระบายสีจดจำไว้ ว่าเขาสวมเน็กไทอันไหนไปทำงาน แล้วเธอก็ได้เดินทางไปหาเขาถึงที่ทำงานด้วย พอเธอเข้าไปเรียกเขาไบรท์ดีใจมาก คิดว่าแฟนสาวจำใบหน้าของเขาได้แล้ว แอนนาไม่ยอมบอกเขาว่าจริงๆแล้ว เธอได้วาดรูปเน็กไทของเขาไว้ต่างหาก และเธอก็กำชับเพื่อนของเธอทั้งสองคนด้วยว่า อย่าบอกไบรท์ว่าเธอยังไม่หายดี เพราะเธอไม่อยากเสียเขาไปต่อมาที่ใจกลางเมืองแอนนาก็ได้มาเจอกับหมอ เพื่อเริ่มเรียนรู้พัฒนาการใหม่ของเธอ และที่นี่เธอก็ได้เจอกับชายปริศนาที่พยายามจะดึงรั้งเธอไว้แอนนารีบปลีกตัวออกมา และไปเรียกตำรวจนายหนึ่งที่อยู่แถวๆนั้น แต่พอหันกลับมาอีกที ชายคนนั้นก็ได้หายตัวไปแล้วแอนนาเดินไปหานักสืบแซม เขาอยู่กับแบนยอนและก็เด็กชายคนหนึ่งที่แม่ของเขาถูกแจ็คเจ้าน้ำตาฆ่าตายไปเหมือนกัน เด็กชายคนนี้น่าจะเป็นพยานปากเอกได้ แต่เขาก็เป็นใบ้พูดไม่ได้ จากนั้นแซมกับแบนยอนก็พาบุคคลต้องสงสัยมาให้แอนนาชี้ตัว พอแซมให้คนเหล่านี้ขยับตัวเดินไปมา แอนนาก็บอกว่าพวกนี้ไม่ใช่ฆาตกรอย่างแน่นอน และเธอก็รู้สึกว่าวิธีนี้มันช่างล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่าเอาซะเลย และพอถึงวันเกิดของแอนนา เธอก็มาเที่ยวผับกับไบรท์และเพื่อนสาวสองคน ตอนที่ไบรท์ออกไปหาเครื่องดื่มมาให้ เธอก็ได้ไปเจอกับชายคนหนึ่ง แล้วเข้าใจว่าชายคนนั้นน่ะคือไบรท์แอนนาก็เลยปล่อยตัวให้ชายคนนั้นมานัวเนีย จนกระทั่งไบรท์เดินเข้ามาเห็นพอดี พอเห็นแบบนี้นะครับ ไบรท์ก็เลยรีบเดินหนีไป แอนนาวิ่งตามเขาไปด้วย มันก็เลยทำให้ไบรท์รู้แล้วว่า จริงๆ แล้วแอนนายังไม่หายดี ไบรท์โกรธมากก็เลยบอกเลิกเธอไป แล้วตอนนั้นเองเจ้าฆาตกรก็โทรเข้ามาหาแอนนาพอดีทำให้เธอสับสนแล้วก็หวาดกลัวมาก มันขู่จะปาดคอเธอ รวมไปถึงเพื่อนของเธอด้วยแอนนาก็เลยตะโกนร้องหาเพื่อนสาวทั้งสองคน จนเธอไปเจอกับจีน่า เธอบอกจีน่าว่าพวกเราต้องรีบไปช่วยฟรานซิสเดี๋ยวนี้ แต่พอหันหลังกลับไปตรงมุมมืดมุมหนึ่ง เธอก็เห็นว่าเพื่อนสาวอีกคนเนี่ยถูกปาดคอเสียชีวิตไปแล้ว จีน่ารีบไปกดสัญญาณเตือนภัยในผับ ผู้คนแตกตื่นอลหม่านแอนนาเห็นฆาตกรถือมีดเดินตรงเข้ามา แต่ว่าในจังหวะนั้นรถของตำรวจก็มาล้อมผับเอาไว้หมดแล้ว และครั้งนี้แบนยอนก็บอกกับแซมว่าเขาเก็บเน็กไทของฆาตกรได้ด้วย และพอเวลาผ่านไป แซมกับแอนนาก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะครับ เขาพาเธอมาส่งที่ห้องพัก แต่ก็ดันเผลอเหยียบสูทของไบรท์เข้า แล้วโทรศัพท์มือถือของแอนนาที่หายไปในวันเกิดเหตุ ก็ออกมาจากสูทนั้นด้วย แอนนาบอกกับแซมว่าโทรศัพท์ของเธอเครื่องนี้แหละ ที่เจ้าฆาตกรมันใช้โทรหาเธอ นั่นก็เลยทำให้ไบรท์นะครับกลายเป็นผู้ต้องสงสัยไปในทันที แซมก็เลยคิดว่าถ้าแอนนาอยู่ที่นี่ก็คงจะไม่ปลอดภัยแน่ๆ แซมก็เลยพาแอนนาออกไปที่นอกเมือง แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับเธอที่นั่น จากนั้นก็มีข่าวว่าไบรท์ถูกตำรวจจับเรียบร้อยแล้ว แต่เขาก็ให้การปฏิเสธว่ามีใครบางคนเอาโทรศัพท์มือถือมาใส่ในชุดสูทของเขา และที่นี่แซมก็คอยดูแลแอนนาเป็นอย่างดี ใช้เวลาด้วยกัน ศึกษาดูใจกัน จนทั้งคู่มีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งต่อกันในที่สุด แล้วเช้าวันหนึ่งแซมก็ได้รับแจ้งข่าวว่าไบรท์ไม่ใช่ฆาตกร พวกตำรวจตรวจสอบ DNA เรียบร้อยแล้ว และมันก็ไม่ตรงกับ DNA ของฆาตกรเจ้าน้ำตา แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่แซมออกไปทำงานแอนนาก็ได้รับข้อความจากไบรท์ที่เรียกเธอให้ออกมาเจอกันแอนนาก็ยินยอมที่จะไปหาเขา พวกเขานัดเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในขณะเดียวกันแซมและพวกตำรวจก็ออกตามจับผู้ต้องสงสัยหลายต่อหลายคน แต่ว่าผู้คนเหล่านั้นก็ไม่ใช่ตัวฆาตกรเลย แล้วพอแอนนามาเจอกับไบรท์เขายื่นซองจดหมายมาให้เธอ ในนั้นมีตั๋วเครื่องบินไปลาสเวกัส เขาจะชวนเธอไปเที่ยวด้วยกัน แต่แอนนาก็ปฏิเสธเขาไป แล้วไบรท์ก็ได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำนะครับ แอนนาก็เลยอาศัยจังหวะนี้หยิบโทรศัพท์มือถือของเขามาเปิดดูข้อความ แล้วเธอก็พบว่ามีข้อความของเธอส่งไปชวนให้เขามาพบเธอที่ร้านอาหารแห่งนี้ หรือว่านี่จะเป็นแผนการของคนร้าย ที่จะนัดทั้งเธอและไบรท์ให้มาที่ร้านอาหารนี้พร้อมกัน แล้วในตอนนั้นเองไบรท์ก็ได้ถูกลอบทำร้ายภายในห้องน้ำจนเสียชีวิตไป ฆาตกรก็ได้สวมเสื้อผ้าของไบรท์สวมรอยออกมาหาแอนนา ทางด้านแซมที่ได้รับแจ้งจากเพื่อนตำรวจเรื่อง DNA ทำให้เขาพอจะนึกออกแล้วว่าใครกันแน่ที่น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยของคดีนี้ และหนังก็มาเฉลยนะครับว่าแบนยอนน่ะนายตำรวจที่ทำงานร่วมกับแซม เขาเป็นคนที่เข้าถึงคดีนี้มากที่สุด เอกสารทุกอย่างเขาสามารถเข้าถึงได้ทำให้เขารู้ทุกย่างก้าวของตำรวจที่จะวางแผนจับคนร้ายหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถจับได้สักทีแซมก็เลยรีบขับรถไปหาแอนนาทันทีตอนนั้นเองแอนนาก็ออกมาจากร้านอาหารพร้อมกับฆาตกรที่สวมรอยมาในชุดของไบรท์เธอสังเกตที่เน็กไทของเขาก็ทำให้รู้ว่าชายคนนี้ไม่ใช่ไบรท์เธอก็เลยล่อหลอกให้เขาจูบเธอแล้วอาศัยจังหวะนั้นพ่นสเปรย์พริกไทยใส่หน้าเจ้าฆาตกรแล้วเธอก็ได้วิ่งหนีออกมาพอแซมเห็นเธอเขาก็วิ่งเข้าไปช่วยแต่ฆาตกรอย่างแบนยอนก็รีบถอดเสื้อสูทออกให้กลายเป็นชุดตำรวจเหมือนกับแซมแต่ว่าแซมนั้นรู้ความจริงหมดแล้วนะครับว่าแบนยอนน่ะคือฆาตกรเขาบอกให้เพื่อนมอบตัวซะแต่ว่าแบนยอนก็ไม่ยอมทั้งสองคนก็เลยต่อสู้กันแอนนาก็เกิดความสับสนเธอหนีขึ้นมาตรงบริเวณสะพานที่มีการก่อสร้างตอนนั้นเธอก็ได้ปืนติดมือมาด้วยเธอพยายามซ่อนตัวด้วยการปีนสะพานแล้วก็มาแอบเอาไว้แซมกำลังมาช่วยเธอเขาตะโกนบอกให้เธอซ่อนตัวเอาไว้เพราะว่ากำลังเสริมกำลังจะมาถึงแล้ว ในที่สุดแอนนาก็ต้องตัดสินใจให้ได้ว่าใครกันแน่คือแซม แล้วเธอก็ได้ยิงไปที่แบนยอน แซมก็ได้เดินเข้าไปเพื่อจะไปดึงปืนออกจากมือของเขา แต่ก็ถูกแบนยอนยิงสวนกลับมาเหมือนกัน แล้วตำรวจทั้งสองนายก็ได้เสียชีวิตไปทั้งคู่ คนหนึ่งคือฆาตกรแจ็คเจ้าน้ำตา ส่วนอีกคนก็คือคนรักของแอนนา เธอเสียใจมากที่จุดจบของเรื่องกลายมาเป็นแบบนี้ แล้วเวลาก็ผ่านไปหลายปี ตอนนี้แอนนามีลูกสาวแล้ว ถึงแม้ว่าเธอจะไม่หายขาดจากโรคที่เป็นอยู่ แต่เธอก็สามารถแยกออกว่าคนไหนเป็นลูกของเธอ แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ แอนนาเธอผ่านไปเห็นเหตุการณ์ฆาตกรรมเข้า เธอหนีคนร้ายจนไปประสบอุบัติเหตุทำให้เธอกลายเป็นโรคที่จำใบหน้าของใครไม่ได้เลย หนังพยายามปูเรื่องให้เราคิดว่าคนร้ายอาจจะเป็นแฟนหนุ่มของเธอ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ แล้วหวยก็มาออกที่นายตำรวจที่ทำคดีนี้นั่นเองกลับกลายมาเป็นคนร้ายไปได้ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.7 คะแนน และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ได้สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องไว้ ผมได้ทำลิงก์เอาไว้นะครับ ให้เพื่อนที่เป็นสมาชิก สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ ก่อนที่ผมจะทำการเผยแพร่ได้นะครับ และช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับ ขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ